พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูอีก ช่องหนึ่งนะครับอีกช่วงหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของควอนตัม เพราะฉะนั้นจะมีสมาชิกทุกท่านเนี่ยนะครับได้เข้ามาถามแล้วก็ควอนตัมคืออะไร รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับได้บอกแล้วว่าควอนตัมคืออะไรนะครับผมก็ได้ย่อ แล้วก็ให้ข้อมูล ไปแล้ว และทีนี้นะครับในบล็อกเชนของ PI เนี่ยนะครับก็ได้บรรจุไว้ในเรื่องของควอนตัม ก็คือ 314159 นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีโค้ดต่างๆมากมายเราสามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้แล้วก็สิ่งสำคัญนอกจากนั้นเนี่ยอันนี้คือไฮไลท์สำคัญ ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับ ISO 20022 นะครับแล้วก็ใบรับรองต่างๆมากมาย นะครับซึ่งเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวโยง เกี่ยวกับISO นะครับอย่างที่พี่น้องเห็นในขณะนี้ อันนี้จะเป็น ISO ต่างๆนะครับ ซึ่ง PI ได้รับการรับรองเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของเกี่ยวกับ Ethereum นะแล้วก็ Stanford Blockchain มากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ Microsoft ด้วย Cardano Ripple นะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Binance ด้วยนะครับ เราดูไปพร้อมๆกัน นะครับข้อมูลเหล่านี้ซึ่งอยู่ในบล็อกเชนทั้งหมดเลย และบล็อกเชนเหล่านี้นะครับที่พี่น้องเห็น ก็สามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้นะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของแบงก์ด้วยเรื่องของธนาคารด้วยเรื่องของกองทุนด้วย นะครับ ก็จะมาเกี่ยวโยงใน PI Blockchain ทั้งหมดเลยนะครับ และทีนี้ จะพาพี่น้องมาดูในเรื่องของ เกี่ยวกับ Binance นะครับ ว่าเกี่ยวโยงเขาเรียกว่า Binance Smart Chain ซึ่งเป็นกระดานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอย่างที่เราเข้าใจอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็จะมาอยู่เชื่อมโยง นะครับกับ PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆ BNB นะครับหรือ Binance นะครับได้มาเชื่อมโยง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล บางส่วนนะครับที่ผมนำมา ให้กับ สมาชิกทุกท่านนะครับได้ดูได้ชมกัน นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมา ดูเรื่องของ Ripple นะครับ Ripple ก็ได้เข้ามาเชื่อม ใน PI Blockchain เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้เลย อันนี้จะเป็นข้อมูล ที่อยู่ใน เนื้อหาด้านในนะครับ ที่อยู่ข้างในที่สอดไว้ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เราสามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมเองก็จะมาสื่อสารให้กับสมาชิกพี่น้องทุกท่านนะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ